สวัสดีครับแล้วก็ผม zalvo นะครับ แล้วก็มาถึง comp เกือบสุดท้ายกับ comp ลับนะครับ ก่อนที่เราจะหมดคอนเทนต์ของ TFT 6.5 กันนะครับ เตรียมย้ายไป TFT Set เจ็ด กันในอีกไม่กี่วันด้านหน้าแล้วนะครับ อันนี้นะครับเป็น comp เรียกว่าเป็น comp ประจำเดือนของ สิบสองจุดเก้า เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าแต่ละตัวได้ buff มามากมาย แล้วก็ comp เซตหน้าก็กลับมาอีกครั้งแล้วครับ แต่ประเด็นคือพี่จีนะครับได้เอามาผสมกันเป็นเสริมแกร่งสี่เสริมแกร่งห้า และถ้าไปถึงห้าปุ๊บมันจะโคตรเก่งเลยครับ มันจะมีอะไรลงตัวมากมายครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นไอเทม tank ไอเทม เอ ดี ไอเทมเวทไอเทม support มันมีที่ลงให้หมดเลย แล้วนะครับก็เลยเป็นที่สนใจขึ้นมาครับว่า comp เสริมแกร่งล้วนจะเล่นได้ดีขนาดไหน และถ้ามันเล่นได้ดีจริง มันจะสามารถเอาชนะพวก comp อื่นได้นอกจาก comp เวทด้วยจริงหรือไม่ อันนี้เป็นไฮไลท์จากไลฟ์ล่าสุดที่ผ่านมาเลยนะครับ เป็นการเล่นกันเองก็จริง แต่ว่าจะทำให้เห็นภาพเลยครับว่าพอเสริมแกร่งมันเกิดปุ๊บ มันจะเป็นยังไงครับ นอกจากว่าพรุ่งนี้ผมถึงแข่งนะฮะ ถึงแข่งผมก็คงไม่ได้ไลฟ์นะ เพราะว่าตารางมันจะแบบกระชั้นชิดมาก ถ้าสมมติเล่นก็จะมีเป็นคลิปนะครับ คงไม่ได้ไลฟ์เนาะ <laughs> ถ้าเราถ้าเราผ่านเข้าไปรอบลึกนี่เราไลฟ์ทุกวันเลยนะเนี่ย ว้าว Best of one รอบสามรอบสองร้อยห้าสิบหกคนเป็น Best of two แล้วก็มาเจอรอบโควต้ารอบต่อไป โอ้โห รอบ วี ไอ พี ว่ะ ผมไปดูรอบชิงอ่ะ รอบชิงน่าจะมัน โอเคครับ โอเลียนาใช้ ไม่เจอโอเลียนาสักตัวเลยเว้ย ตันกี่วีนะ มันลดเวลา stun ลง มันลดเวลาทุกอย่างเลยอะ ยินดีกับการได้ที่สองด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม พรุ่งนี้อาจจะ ไม่ไม่ไม่เคยแข่งหรือว่าเขาเอาที่ที่หนึ่ง top สี่พ่อหนุ่ม top สี่ พรุ่งนี้มีโอกาสจะได้แพ้ใบครับ เพราะว่าพรุ่งนี้คิดว่าน่าจะกลับดึกเกิน timing timing แบบไม่ดีมากๆเลย คุณมีเฮรุจะเชียร์อยู่ตรงนี้ ขอบคุณครับ แต่ว่า ไม่ชัวร์จริงๆครับ ไม่ชัวร์แบบ ไม่ชัวร์จริงๆ เอาเป็นว่าจากคนไม่ชัวร์คนหนึ่งนะครับใครที่แข่งต่อแข่งให้เต็มที่ครับพรุ่งนี้ เพราะวันนี้ของผมนี่โคตรโคตรไม่ชัวร์เลยตีไปว่าอาจจะไม่ได้แข่งแต่ถ้าใครที่แข่งต่อนะครับลุยฮะลุยคุณทำได้ครับ ถ้าคุณตกรอบคุณผ่านเข้ารอบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ zalvo จะอยู่ตรงนี้เสมอนะครับเข้ามาดูเข้ามาทักทายกันได้ผมต้องการเซราฟินเซราฟินของดีมากเซราฟินของโคตรดี ยังไม่เจอเซนน่าเลยทั้งเกม เซราฟินของดีมากเซราฟินของโคตรดีเซราฟินมา yes ตอนนี้ไม่ใช่ความนับประดิษฐ์นะ มือคอมเซนน่านะครับดังนั้นเราจะมีตัวไม่ใช้นะครับไอ้นี่ขายได้เลย เซนน่าสีฟ้าสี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 ฟ้านะสีฟ้า บอกบอกสุราว่าเรามีภารกิจต้องทำ มันจะยากครับมันจะเอ๋พอดีเลยเอาจริงผมไม่ว่างนะเสาร์อาทิตย์ด้วยแหละ ก็คือเพื่อนผมที่มาจากออสเตรเลียคือเขามาแบบอาทิตย์นี้พอดีแล้วคือนัดกันไว้แล้วว่าว่าเออเสาร์อาทิตย์นี้จะเที่ยวเพราะว่านานๆนานๆทีเขามา ที่อยู่ขวาบนเนี่ยคุณอีโวเฟรมเนี่ย เลย timing ไม่ดีเลย นอกจากว่า เกมนี้มันจะ timing ไม่ดีนอกจากว่าทัวร์นี้จะ timing ไม่ดีในเรื่องของ patch เนี่ย timing ไม่ดีในเรื่องของเวลาผมด้วย ผมไม่เจอรอบนี้แม่งเล่นไม่ได้ รอบนี้มันคือรอบแห่งการเล่นไม่ได้มากๆเลยแต่ว่าขอฟอสนะครับขอฟอสเพราะว่าอยากลองดูว่ามันจะเป็นยังไง ถึงแม้ตอนนี้ยังไม่มีเซนน่าสักตัวมีคนแย่งเซนน่าเปล่าวะ อย่าให้รู้ว่ามีคนแย่งเซนน่ามีไหม ก็ไม่มีใครแย่งเซนน่านี่หว่า นี่ก็เอาไปแค่สองตัวเซนน่าไปไหนหมด เดี๋ยวจบนี้เล่นอีกรอบนะครับใครที่ไม่ได้ add มา add มาได้นะครับถ้าเพื่อนเตะบอกได้นะครับ เพราะเพราะรู้สึกตอนนี้ไม่ได้มีใคร add มานะ เอ้ย ทุกคนครับนี่คือสิ่งที่ทีมงานบอกว่าให้ระวังครับตอนนี้ผมกลับบอร์ดตัวเองไม่ได้นี่ไม่ใช่บอร์ดผม ทุกคนครับตอนนี้ผมเจอบั๊กที่กลัวมากๆเหมือนกันว่าจะเกิดตอนแข่งตอนนี้ผมกลับบอร์ดตัวเองไม่ได้ เรากลับบอร์ดตัวเองไม่ได้ผมจะลองรีเกมอันนี้คือเรากลับบอร์ดตัวเองไม่ได้ อ่ะกลับได้แหละ โอ้โห เมื่อกี้มันคือตอนก่อนแข่งอ่ะถ้าใครอยู่ที่ขอจะเห็นว่าทีมงานบอกว่ามันจะมีบั๊กที่เราไม่สามารถกลับบอร์ดตัวเองได้ มันเป็นบั๊กไม่ใช่พอหรอกบั๊กเพราะไอ้นี่นี่แหละอะไรวะเนี่ยนะ บั๊กเพราะว่าไอ้ระบบไข่อะไรของเขานี่แหละผมว่า เกือบไปเกือบต้องเริ่มเล่นใหม่แล้วเพราะว่า มันคือบั๊กที่แบบน่ารำคาญมาก ผมจะเล่นคอมเซน่านะครับแบบ force แบบบังคับเลย แต่ ไอ อี เรามีเยอะแล้ววะ ไอ อี เราชิ้นเดียวก็พอแล้ว แข่งวันนี้ผมดูดีมากครับเวลเก้าโลหะกาลิโอห้าสิบบาทเจอตัวเดียว กาลิโอคุณอยู่กับผมไงฮะ ไม่ได้หนีไปไหนไกลเลย จะได้ลูลูสามดาวเฉยเลยวะ เออใครสัตว์เจอไคสาเร็วถือว่าดีฮะแต่ว่ารอบนี้เราไม่ได้เล่นเนาะรอบนี้เราไม่ได้เล่นครับถ้าใครเจอไคสาเร็วแบบนี้อยู่ดีๆก็แบบ มาเป็นคอมไคสาเลยก็ได้นะคอมตาโดนไคสาบาบาบาเล่นได้เล่นได้เล่นเล่นได้อยู่ครับเล่นได้ ผมจะได้ อี แต่ว่าเราอาจจะต้องทุบเพราะว่าเราไม่ต้องการ ไอ อี เยอะเกินไปครับ แล้วคลอก็ไม่ต้องการครับ เอ่อดาบต้องการอยู่มานานไม่ต้องการ ไม่ดี เฮ้ย คุณไม่รู้ผมทำลูลูตามดาวได้แล้ว นี่ comp เซนน่านะครับเผื่อใครงงนี่คือ comp เซนน่าเสริมแกร่งนะฮะแต่ประเด็นคือตอนนี้คือ เซนน่าหนึ่งดาว เออตอนนี้ comp เซนน่าไตฟอร์สก็กลับมาเล่นได้ครับคือเซนน่ามาได้ buff มามั้งผมอ่ะผมก็อ่าน patch ดีกว่า แต่ไม่ชัวร์ว่ามันได้ buff เยอะขนาดแต่คือตอนนี้เล่นได้เล่นได้ดีฮะแล้วคือ comp เนี้ย เนี่ย comp เราอ่ะจะชนะ comp อ่าอาคม ค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราการเวทเยอะมากๆและยังไปได้อีกนะ เราเหลือใส่ใครนะเหลือใส่โอเลียนาโอเคเดี๋ยวใส่อยู่แล้ว ผมต้องการ จอกเกาะว่ะผมต้องการธนูธนูธนู ของเซนน่านะครับจะเป็นของเหมือนจีนอันนี้ผมลอง comp ใหม่นะครับไม่รู้ว่าจะเป็น comp แบบอ่าลับหรือเปล่าเพราะว่ามันเริ่มไม่ลับละ ปัจจุบันคือใช้ชื่อคลิปว่า comp ลับแต่คือ comp ไม่ลับเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวจะมีเตรียมมี comp ท้ายๆนะครับส่งท้ายอ่า TFT หกจุดห้า ซึ่ง ก็จะเหลืออยู่ไม่กี่ comp แล้วครับ เราเหลือแค่ไม่กี่ patch เองอะ และอีกไม่นาน พี บี อี ก็มาละเนาะ เราก็จะไปเล่น พี บี อี กัน ใครพิมพ์โอ ลูลูสามดาว โอ้ my god ลูลูสามดาว ไม่ได้เล่นยอร์เดนด้วยนะเนี่ย ไม่เยอะมาหน่อยให้มาอยู่ใกล้ๆแสงมันจะได้ buff เซนหน้า comp นี้นะครับเป็น comp เสริมแกร่งนะครับเป็น comp ที่เพิ่งได้ ได้ buff มาเยอะมากแต่ละตัวได้ buff มาเยอะมากเซราฟงเซราฟินเซนน่ารู้สึกว่าได้ buff มาเยอะหมดเลย ซึ่งโอเลียนาก็ได้ buff มาโอเลียนาได้ buff มาเยอะมากๆครับเลยเป็นเหตุให้เสริมแกร่งตอนนี้ เล่นได้ดีมากๆครับทุกตัวเล่นได้ดีหมดเลยและพอเราจับไอ้ ไอ้พวกนี้มารวมกันเนี่ย มันจะมีที่ลงหมดเลยครับเราสามารถเอาของเวทให้โอเลียนาของ เอ ดี ให้เซนนาของแทงให้มอร์กาน่าซึ่งมันก็จะเป็นเสริมแกร่งเสริมแกร่งเสริมแกร่งหมดเลยแล้วมันจะลงล็อกมากเราใส่เจสใช่ไหมครับเจส เจส เอ่อเจสซิลเลียนเซราฟินมันจะเป็นนักประดิษฐ์สามด้วย มันจะเป็น comp ที่ดีมากๆครับ แต่ว่า ต้องดูว่าจะเป็นไงต่อเพราะว่าถ้าตัวนี้ถ้ามาเล่นได้ดีอ่ะ comp นี้จะโดน nerf แน่นอนเพราะว่า comp อาลี comp เวทอะไรต่างๆก็อาจจะแพ้ comp เราเพราะว่าเรามีการเวทจากการที่ไปเสริมแกร่ง ใช่ไหม นั่นหมายความว่า comp กายภาพก็ควรจะชนะแต่ว่าเนื่องจากว่าเราก็มีตัว เอ ดี มีแท้งเลยเหมือนกัน comp กายภาพอย่าง Draven ก็จะแพ้ อาจจะโดนเทิมแต่ว่าไม่รู้ครับเขาปล่อยผี แบ็กฟุตนะฮะ ผมต้องการเซน่าสองดาวโอเลียนาสองดาวแล้วโอเค เราสามารถจับโอเลียนามาแทน ต้องรอเวลเก้า ไม่เอาลูลูออกไม่อยากเอาลูลูออกตัวตอนนี้ตัวที่ควรเอาออกที่สุดคือเซน ผมน่าจะลองเอาลูลูออกก่อนเพราะว่าโอเลียนา เอ๊ะหรือความจริง ตัวครับผมจะลองผมไม่เอาเซราฟินแบกผมจะโอเลียนาแบก ของใช้ได้เลย นี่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  แบบนี้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเอ็กโคกลายเป็นเจสใช่ไหมเราก็จะมีตัว ตีหลังด้วยจะมีตัวเลดด้วยอะไรประมาณนี้ถ้าท่านรีโซบเดี๋ยวเก็บไปก่อน อันนี้เล่นกันเองนะครับเลยอาจจะแบบเอออาจจะแบบอาจจะดูไม่ตึงมากหลายๆคนอาจจะเล่น comp ใหม่ๆอาจจะหลายๆคนอาจจะเล่น comp ชิวๆ comp เป็นโยนแต่ถ้าไปลองใน rank ก็อาจจะรู้ครับเดี๋ยว อ่าไลฟ์หน้าละกันเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราเล่นกันเองจนจบไลฟ์ไปแล้วเดี๋ยวอีกจบรอบนี้มีอีกรอบนึง ตามที่คุยกันไว้นะครับ ของไม่ค่อยดีเลย <laughs> ของไม่ค่อยดีเลย แต่ถ้าริโซเราเอาจริงก็ใส่ก็ได้แหละเนาะเพราะจะจะจะกันมานี่พระเอกพระเอกพระเอกรอบเมื่อกี้เลยครับผม ตีไกลแล้วกันแล้วอีนี่ควรจะเป็นสาม สองดาวได้แหละ โลครับผมโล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 
With every step I forge my own fate.
ไม่มี เอาจริงเราควรเก็บหมองกันหน้าผมไม่ควรขายหมองกันหน้าผมขอโทษ
Step I forge my own fate.
หาแค่ตัวเดียวเอง คอมโคตรมั่วเลยฉัน อันนี้คือเซนน่าหนึ่งดาวนะแต่คือ ดูจากที่มันเล่นอ่ะเออมันเล่นได้ดีมากเซนน่าตอนนี้คือ หลายคนน่าจะคุ้นนะครับหลายคนอาจจะเคยเห็นเซนน่าตอนที่แบกในช่วง comp ไตฟอร์สแม่งโคตร popular ใครได้ไตฟอร์สคือแบบแม่ง top สี่แน่นอนเพราะมันเก่งมากตอนนี้คือโดน nerf มาแล้วแต่ก็ได้ buff กลับมาแล้วก็เลย comp ไตฟอร์สก็เลยกึ่งๆกันมาครับ comp ไตฟอร์สคืออะไรก็คือ comp ที่เราเอาตัวสามบาทจับมา รวมๆกันครับแล้วให้เซนน่าแบกซึ่งแม่งโคตรเก่งหรือแม่งแกงแพง ซึ่งแม่งโคตรเก่งมากๆเลยคุณ แต่ว่าตอนนี้โดน nerf มาแล้วฮะผมจะสุ่มให้ได้เซนน่าสองดาวนะไม่งั้นเราไม่งั้นเราเล่นไม่ได้เนี่ย แล้วก็นี่เราได้คุณปู่สองดาวด้วย ใครสะใหม่แล้ว เออ คือเล่นเซนน่าสองดาวก็ได้แต่ผมจะเล่นเซนน่าหนึ่งดาวไม่ได้เฮ้ย เดี๋ยวรอลงลูลูอยู่เนี่ย แต่ถ้าลิโซไม่น่าเหมาะกับมอร์กาน่านะครับมันไม่ได้เน้นตีโอ้เขาลอยเลย ผมจะให้ น้องนา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเซราฟินวางขวาเสมอฮะเซราฟินโดนลอยไม่เป็นไรแต่ skill เซราฟินต้องสำคัญครับต้องโดนแต่นะครับวางเซราฟินขวาสุด มันจะโดนตัวดีๆอย่าเล่นมังกรแล้วว่า นี่ไงนักประดิษฐ์ไง คุณสามารถเล่นมังกรก่อนการได้เลยนะฮะ ทำไมถึงมีไข่ไอ้นี่ฮะนี่ครับเป็น patch ใหม่ครับเป็น patch ใหม่ทุกคนจะมีไข่หมดเลยครับผม เออถามจริง เซนน่าไปไหนหมดคือ ถ้าเป็นรอบปกติผมย้ายไปเล่นข้ออื่นแล้วเพราะเซนน่าไม่ออกคือเกมไม่ให้เราเล่น แต่คืออยากลองและขอแค่เซนน่าสองดาวเย่พอหมดตูด เออคอมนี้แสงต้องดีอ่ะอย่าวัดกับซาโวต้านเวกกับทีมเวก โอ้ ไหนไอ้พวกเวทไอ้พวกใช้จอมเวททั้งหลายเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันมุดรูเข้ามาได้ไงโอ้โหตายเลย ผมว่าคอมนี้มันไม่เลวนะเว้ย พูดแบบไม่ อ่าพูดแบบไม่ไปแอดผมว่าคอมนี้ไม่ไม่เลวเลยนะเว้ยแต่แค่รอบนี้มันคือแบบตัวไม่ออกมันเล่นไม่ได้ครับ ผมต้องการเทมแทง ดาวคอมีแล้วตึ๊ดตึ๊ดมีแล้วแบนชี่ได้อยู่ไหมแบนชี่ได้อยู่ไหม เหลือเทมเวทก็ได้เวทก็ได้เวทไม่มีอีกการเวทเราต้องการการเวทเฮ้ยไหนใครมันการเวทว่าใครมันเวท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  เฮ้ยโดนเวทโดนแย่งกันเวทไหม comp นี้มันไม่เหลวจริงๆนะ เดี๋ยวรอบสุดท้ายผมน่าจะ random เหมือนเดิมแล้วกันครับ ตอนนี้คือเราสามารถที่จะไปเลเวลแปดได้แล้วก่อนก่อนหน้านี้ไม่ได้ แต่ตอนนี้ได้แล้ว กากอยแบบตอนนี้คือทำงานแบบสุดขีดอะบอกเลย ไม่ค่อย เดี๋ยวผมจะรอมังกรแล้วกันนะครับเผื่อมันให้แบบเกาะสะท้อนมาน่าจะคุ้มกว่าไอโอดิสปาร์คแล้วเดี๋ยวผมรอไปเลยว่าแปดลงลูลูก็ไปเสริมแกร่งห้าครับ เสริมแกร่งห้าทำอะไรได้ครับพี่บุ๊กต้านทานเวทร้อยยี่สิบห้าหน่วยคุณสโนฮาลุกกรีแตกเลยกูบอกเลย แล้วก็ skill ของผู้เสริมแกร่งจะได้โล่ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เยอะมากเยอะมากๆครับ ไหนนี่ไม่ใช่เวทหรือเปล่านี่ไม่ใช่เวท เสริมแกร่งเป็นลี้ลับนะครับถ้าใครจำลี้ลับจากเซตเก่าๆได้ฮะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยลี้ลับมันจะเป็นตัว support ใช่ไหม มันควรจะเป็นตัว support ครับไอ้พวกกันเวทอะไรพวกนี้มันควรเป็นตัว support ไอ้พวกอะไรวะ อ่ะเจอกันครับ ไอ้พวกบอดี้การ์ดอะไรแบบนี้ทับหน้ามันก็มันก็ควรจะเป็นตัวแท้ง แต่เซตหกกับ หกจุดห้า ครับ เบนชี่มีสองอันไม่ใช่หรอพี่ เอ่ออยากได้เบนชี่เหมือนกันแต่ว่า คิดว่าอยากได้ item tank อีกอันหนึ่งครับ ไม่อกี้พูดถึงไหนละลืมเซตเจ็ดเซตไม่ใช่ไม่ใช่เซตเจ็ดเซตหกกับ หกจุดห้า เป็นเซตที่ตัวแท้งเป็นตัวแบกได้ ใครไม่เชื่อไปดูที่ผมแข่งเมื่อกี้มาได้เดี๋ยวลงคลิปแยกเนาะมีคอนเทนต์แล้วเย่ เอ่อตัวแท้งก็เป็นตัวแบกได้ตัว sup อย่างเซราฟินก็เป็นตัวแบกได้โอเลียนาก็เป็นตัวแบกได้และตอนนี้เซนนา ที่เป็นเสริมแกร่งกับสองแสงก็เป็นตัวแบกได้เหมือนกัน ผมไม่ชอบผมสนุกกับมันนะครับแต่ไม่ค่อยชอบที่แบบ ทุกตัวสามารถเป็น carry ได้ขนาดนี้ โอ้โอ ได้เวลาโดนเวรกรรมที่เล่นกาลิโอรอบเมื่อกี้ เนี่ยเนี่ยดูดูดูเซนนาดิเซนนาคือยิงดีมากอะแต่แค่เนี่ยเซนนาเกือบทำให้เราชนะได้อะอีกนิดเดียวเอง ห่างกันสองตัวด้วย โหรุ่นนี้ชิวเยอะมาก ใครที่เล่น comp ตีไกลๆอ่ะแบนชี่จะสำคัญมากครับอย่างใครจำที่ผมรอบใครจำรอบที่ผมแข่งได้เมื่อกี้บิทแข้งผมไม่มีประโยชน์เลยนะจนต้องเอาออกอ่ะจากตอนแรกที่แบบเอาบิทแข้งมาดึงอะไรใช่ไหมเป็นเป็นบอดี้การ์ดเป็นชิ้นส่วนคู่กับ เอสเรียวแล้วก็เมื่อกี้คู่กับเอ่ออาจจะคู่กับอันนี้ด้วยคู่กับกาลิโอ แต่ว่าเมื่อกี้มีคนเอาแบนชี่มาใส่ดึงก็ไม่ติดอะไรแบบนี้ก็คือไม่เล่น <laughs> ก็คือไม่ได้เล่นเลย Perfect Item Senna มีเหมือนจินครับเหมือนจิน ไอ อี ลาวิปเปอร์แล้วก็เจาะเกาะเอ้ย ไอ อี ลาวิปเปอร์แล้วก็ Giant Slayer ครับอันนี้คือ Perfect Item ครับ ฮิลไม่ต้องเพราะว่าฝั่งเรามีทั้งโล่มีทั้งฮิลอยู่แล้ว ก็เลยตามนั้นเลยครับ เหมือนกับจินเลยนั่นหมายความว่าถ้าคุณจะเล่น comp นี้แบบอยากลองสมมติถ้าในเวลาที่เหลืออีกไม่ถึงเดือนเนี่ยถ้าสมมติ comp เสริมแกร่งตอนเนี้ย มันเป็น comp meta คุณสามารถเล่นเสริมแกร่งต้นเกมหรือกลางเกมและค่อยย้ายไป comp จินก็ได้ แต่ตัวนี้เราต้องการตัว ลูลู นี่และผมจะใส่นี่ครับล็อกเก็ตยิ่งเป็นสามดาวล็อกเก็ตจะได้โล่สี่ร้อยเรียงหน้ากระดานแบบนี้เลยฮะ นี่คุณนี้ได้โล่หมดเลยนะ แล้วก็ผมต้องการ เอ ดี สำรองคุณ นี่ double ล็อกเก็ต แล้วก็อ่าเราใส่ item ให้พวกนี้เอ็กโคต้องเป็นเจสอะผม ผมอยากได้เจสมากและ เดี๋ยวไอ้นี่จะเป็นเจสนะถ้าผมมีบุญบารมีได้เจสนะ เราก็เซนหน้าไม่สามนะครับช่างมัน เอามอร์กาน่าสามดีกว่าเก่งกว่า นี่ดูเลือดดิดูเลือด ดังนั้นนะครับยอร์เดนเลยโกงเข้าไปอีกเพราะว่าถ้าคุณสามารถได้ ล็อกเก็ตไม่ใช่ว่าคุณสามารถได้สามดาวนะยังไงคุณเล่นยอร์เดนก็สามดาวแน่นอน อย่างน้อยก็ตัวเดียว เฮ้อ เฮ้อ นี่ครับคือ stat tank กันละนาวอะ โล่ป้องกันโอเลียนาห้าพันคุณ นี่ขนาดเราไม่ได้มี ลาบาดอนหรืออะไรพวกนี้เลยนะ ตอนนี้ผมรอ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 เจสอะแล้วแปดอาจจะเจออาจจะไม่เจอเจสด้วยซ้ำถ้าเจอเจสเอามาแทนเอ็กโคก็คือจบเลยครับมันจะเป็น comp ที่ perfect เลยตามนี้เลยครับทุกอย่างตามนี้เลยอาจจะไม่ได้วางแบบนี้เพราะว่าเราต้องวางตามแสงเราจะต้องวางตัวแบบ support ตามแสง ถ้าวางมุมมุมมันจะยิ่งดี ถ้าเอาเอ็กโคออกเป็นเจส comp นี้คือ perfect เลยครับคุณจะมีตัวที่ตีแรงมีตัวที่ support กันดีมากและก็คือ item ไม่ว่าจะเป็น tank support เอ ดี มีที่ลงหมดเลย เนี่ยครับผมเอามอร์กาน่าเป็นตัวแท้งตัวเดียวในทีมอ่ะ มันยังแทงได้เลยคุณเพราะนี่ดูดูโล่มันดิ และใน tft ไม่มี item ตัดโล่นะครับ ไม่มีการแบบถ้าไม่มีการแบบเอา Serpent's Fang มาเหมือนใน League of Legends นะ ดูดิเลือดเต็มหมดเลย อันนี้เป็นรอบธรรมดาก็จริงแบบไม่ได้รอบตึงๆแต่แค่อยากให้ดูแบบถ้าทีมคุณครบอะถ้าคุณเล่นแล้วมันเกิดแบบนี้เสริมแกร่งห้าแม่งโกง เลยครับผม และเก็บตัวละครง่ายด้วย โฮ้นายนี่ก็เป็นจอเวต นี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะครับอ่าอันนี้เป็นวิกเตอร์สองดาวนะฮะค่อนข้าง item ค่อนข้างดีมีหมัดครีมีบาบาบาแล้วก็มี Runic Shield ด้วย วิกเตอร์จะ skill แรงมากๆดูครับว่าการที่เราเป็นเสริมแกร่งกันเวทร้อยยี่สิบห้าทุกตัว นี่ครับก็เลยเป็นการเวทการเวทสี่ร้อย การเวทร้อยกว่าทุกตัวเนี่ย ดูซิว่ามันจะสามารถกันวิกเตอร์ได้ไหมครับลองดูลองดู และในระหว่างที่เรากำลังการมีเซนนาคอยทำ damage ไปครับถ้าเซนนาสามดาวก็จะดีมากๆเดี๋ยวเราดู skill วิกเตอร์นะครับอันนี้คือวิกเตอร์แบบค่อนข้างเกิดนะวิกเตอร์ส่วนใหญ่จะ นี่โล่ไม่แตก นั่นหมายความว่าทุกคนครับถ้าคุณเจออาลีเจอรัตนาเจอวิกเตอร์แบบนี้ถ้าคุณเล่น comp นี้เกิดนะ คุณจะชนะ comp เวททุกคนในล็อบบี้นั้นเลยเพราะว่ามันเป็นเสริมแกร่งมัน ต้องการให้คุณเอามายัดเพื่อกันเวท แต่ประเด็นคือตอนนี้แม่งเอามายัดโดยที่สามารถ ไอเนี่ย โดยที่สามารถเป็น เอ ดี ก็ได้อะ